สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวเปรียบเทียบนะครับกับไม้เซลฟี่ของ sorf ครับตัวนี้เป็นรุ่น เค ยี่สิบแปด พี ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น เค ยี่สิบเก้า นะครับในเรื่องของราคานะครับตัวนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับตัวนี้สามร้อยเก้าสิบเก้าพูดง่ายๆนะครับก็คือความแตกต่างของราคานะครับอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับถ้าเกิดคุณนะครับยอมเพิ่มเงินขึ้นมาสองร้อยบาทนะครับคุณก็จะได้ของที่มีคุณภาพ ดีมากขึ้นนะครับก็ในเรื่องของความสูงนะครับตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งเจ็ดห้าเซนนะครับตัวนี้อยู่ที่สองหนึ่งศูนย์เซนนะครับดังนั้นก็จะได้ความสูงที่มากกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิด ส่วนมากอ่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนมันก็พอเลยนะครับอันนี้มันนะครับถ้าเกิดความสูงทั่วไปนะครับถ้าเกิดถ่ายทั่วไปอ่ะมันก็พอแหละแต่ว่ายิ่งแพงไงมันก็จะได้แบบของที่อะไรสูงมากขึ้นนะครับคราวนี้นะครับ แม้จะเป็นยี่ห้อเดียวกันแต่ต่างรุ่นเพิ่มมาสองร้อยบาทแต่ก็จะมีจุดที่เหมือนกันนะครับอย่างแรกคือนี่จ้ะ ไอ้ตรงเนี้ยเหมือนกันเลย ไอ้ตรงเนี้ย เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมครับ เนี่ยเพี้ยนดูเลยนะครับก็เปรียบเทียบเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่เหมือนกันนะครับรวมถึงตัวข้างล่างเนี่ยก็จะเหมือนกันด้วยนะจ๊ะตัวข้างล่างก็จะเหมือนกันด้วย คราวนี้นะครับ ความต่างอย่างที่หนึ่งก็คือไอ้ตัวจับเพราะว่าตัวนี้นะครับสามารถนะครับทำเป็นจับแล้วก็หมุนไปได้นะครับหมุนไปหมุนมาได้นะครับ ซึ่งเออลืมบอกไปตัวนี้มีรีโมทให้ด้วยนะครับรีโมทเหมือนกันจ้ะรีโมทก็รุ่นเดียวกันแต่ที่จับเนี่ยจะเริ่มมีความแตกต่างแต่ที่จับแล้วครับเห็นไหมครับว่าตัวที่ของแพงสามร้อยเก้าสิบเก้ามันก็จะมีที่จับที่ใหญ่กว่าแล้วก็ดีกว่านะครับคราวนี้ครับในเรื่องของเวลาที่เราเซลฟี่นะครับให้ดูนะจ๊ะเห็นไหมครับ พื้นที่เนี่ยมันก็มากกว่านะครับใหญ่กว่าเห็นไหมเราดูตรงก้นเห็นนะชัดว่าใหญ่กว่า รวมถึงนะครับความละเอียดของงานนะครับเห็นไหมจ๊ะตัวสามร้อยเก้าสิบเก้าก็จะมีพื้นความละเอียดที่ดีกว่า ตืดๆคราวนี้พอเราเริ่มนะครับดึงออกมา คุณดูนะจ๊ะ เห็นไหม ตรงนี้ครับ นี่จ้ะ ความแตกต่างเริ่มต่างแล้วตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมครับตัวนี้ก็จะมีความมั่นคงที่มากกว่ารวมถึงวัสดุที่ใช้นะครับตัวนี้นะครับก็ได้เป็นพวกอลูมิเนียมทั่วไปแหละแต่ตัวนี้นี่ก็จะเป็นนี่แบบพิเศษนะครับเห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะดูดีๆนะครับดังนั้นนะครับเพิ่มตังค์เราก็ได้ของที่ดีกว่าด้วยนะครับและก็อย่างนึงก็คือในเรื่องของฐานเซลฟี่นะจ๊ะเดี๋ยวแกะมาให้ดูนะครับของแพงกว่ามันก็จะย่อมดีกว่าและหนากว่าแต่ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่ ให้ดูตรงนี้เห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูของตัวนี้นะครับ ปึ๊บแกะมาเจอ นะครับแกะมาก่อน ก็มันก็จะใหญ่กว่าครับปึ๊บเห็นไหมจ๊ะ ความใหญ่กว่า เห็นไหมครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดเพิ่มตังค์มานะครับก็จะได้วัสดุที่ดีกว่าแล้วก็ฐานที่ใหญ่กว่าก็จะมั่นคงกว่านะครับแต่ตอนนี้ก็ถือว่ามั่นคงดีนะแต่ถ้าเกิดอยากก็มั่นคงมากขึ้นก็ต้องตัวนี้นะครับเห็นไหม ดูฐานที่จ๊ะนี่ดูข้างล่างยิ่งชัดเจนนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมจ๊ะความต่าง ก็ถือว่าเป็นยี่ห้อหนึ่งครับที่ทำมาได้คุ้มค่านะครับแล้วก็ใช้งานดีได้ด้วยนะจ๊ะ ก็ถ้าเกิดใช้งานทั่วไปอ่ะตัวนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าเฮ้ยอยากจะได้แบบ ประณีตประณีตหน่อยยอมจ่ายตังค์จ้ะมันก็จะคุ้มค่ามากขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมจ๊ะเลือกหมุนตรงนี้ได้ด้วยตัวนี้ก็หมุนได้เหมือนกันนะครับหมุนได้เหมือนกันไม่มีปัญหา แต่ต้องคอดูสิ ก็โอเคครับพี่อันขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอ่าใครสนใจสินค้านะครับเดี๋ยวพี่อันจะทิ้งลิงก์ร้านให้นะจ๊ะ เนี่ยดีมากนะครับเป็นยี่ห้อหนึ่งนะครับที่แบบว่าเฮ้ยไม่แพงและได้ของดีนะครับตัวนี้ก็แบบว่าไม่แพงและใช้ของดีก็ได้คุ้มนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้แบบอะไร นะครับ ทนทนอะไรดีหน่อยนะครับแล้วก็ของวัสดุที่มันเกรดดีขึ้นนะ ก็ตัวนี้นะจ๊ะตัวนี้นะจ๊ะของมันตามราคาครับมันมีเหตุผลนะครับที่จะต้องทำให้เราเพิ่มสองร้อยบาทนะครับ นอกจากในเรื่องความสูงเนี่ยเห็นไหม งานวัสดุเนี่ย และฐานที่มันใหญ่กว่ามันก็จะให้ความแน่นที่มากกว่านะครับโอเคครับแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ